ช่วงสุดท้าย ของคนรักปั่นแล้วฮะ ช่วงนี้บางพระขากลับ ทางโค้งก่อนถึงวัดตะโปฮะ เช้านี้ อยากจะฝากข้อคิดดีๆไว้ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ที่ได้ชมคลิปนี้ฮะ เขาบอกว่า ทุกการกระทำในชีวิต มีค่าตอบแทนเสมอ บางคน อาจจะคิดไม่ถึงฮะ ว่าการที่เราทำอะไรบางอย่างลงไปในชีวิต มันจะมีค่าตอบแทน กลับมาเสมอดีครับพี่อ้วน ไม่ว่าจะเป็นทำดี ทำไม่ดี ค่าตอบแทนนั้นจะย้อนกลับมาหาเราในวันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายฮะ การยอมตื่นเช้าการเสียสละตื่นเช้า ค่าตอบแทนของการออกกำลังกาย การเสียสละเวลาในการดูแลสุขภาพ ค่าตอบแทนที่เราจะได้ ก็คือสุขภาพร่างกายที่ดี มิตรภาพที่ดี เพื่อนที่ดี เนี่ยฮะค่าตอบแทน แต่กลับกันฮะ วันนี้ เรายอมแพ้ แพ้ใจตัวเอง มีเงื่อนไขชีวิต เยอะแยะมากมาย เราบอกว่าเหนื่อยเราบอกว่าล้า เราบอกลุกไม่ไหว เราก็จะได้ค่าตอบแทนนั้นกลับมาในวันหนึ่ง อาจจะเป็นสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ความอ้วนไขมันความดัน นั่นแหละฮะค่าตอบแทน อันนี้ยกตัวอย่างเฉพาะเรื่องของการออกกำลังกาย ในชีวิตก็เช่นกัน ทุกการกระทำไม่ว่าจะทำดีทำไม่ดีฮะ ค่าตอบแทนจะกลับมาที่เรา ใช่ไหมบางครั้งการทำความดีนั้น ไม่ได้ค่าตอบแทนเป็นเงินทอง อาจจะได้แค่คำขอบคุณจากใครสักคนหนึ่ง คำขอบคุณนั้นวันหนึ่ง อาจจะกลับมา ตอบแทนเรา ในรูปแบบของ สิ่งอื่นเป็นความช่วยเหลือ เป็นมิตรภาพดีๆในยามที่เราเดือดร้อนก็ได้ โอเค เช้านี้ ก็ฝากข้อคิดดีๆไว้ประมาณนี้ ขี้โม้จริงๆไปครับสุขภาพดีไม่มีขาย สุขยามเช้ากับพวกเราชาวตีห้า สำหรับเช้านี้ โชคดีมีความสุขเป็นของทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน ไปครับ ขอบคุณครับผม